แม่ดูอะไรกัน
อืม
แม่ดูไก่
เปล่าแม่ไม่ได้ดูอะไร อร่อยไหมลูก
อะไร
โอ้โหกินหมดอันเลยนะน่ะ อันใหญ่ด้วยนะ
ไอ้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 เอาไอ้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 เจียว
<chuckles> จุไอจีอะไรก็ไม่รู้ อันนี้คืออะไรลูก มิมี่กินอะไรคะ
เป็นได้
ไส้กรอกอ๋อ
ไม่ก็
อื้อฮือ
มีแม่ตัวมาเหรอ
ค่ะแม่ซื้อมาค่ะ
มีบตูมาบาบาตัวมาเหรอ
อืมแม่ซื้อเอง อืมอร่อยไหมลูก
อันนี้มันรถใครอ่ะ
รสใครล่ะคะ
รถแม่
อืม รสชาติเป็นไงสุดยอดไหม
เอาเหรอ
อร่อยเนาะอืมกินให้หมดเลยกินหมดไหม
ก็
อืมอ้ำให้หมดเลยลูก โอ้โฮแทะทั้งอันเลย
ก็ยิงกลับไปแล้ว
หือ
แม่จะว่ากันยิงกลับไปแล้วเหรอ
อะไรนะ
ก็ยิงเหรอ
พูดอะไรแม่ฟังไม่รู้เรื่อง
ว่ากันยิง
วัวกระทิงวัวกระทิงที่ไหนล่ะ
แล้วก็ยิงก็จับไปแล้ว
จับไปแล้วอืมไปดูที่ไหนมา
ดูที่คุณมา คุณจับไปแล้วนะ
เอาอ้ำไปอ้ำไป ไม่กินข้าวเหรอกินอย่างเดียวเหรอ
แม่จ๋าวัวกระทิงเนี่ย วัวกระทิงจับไปแล้ว
จ้ะๆๆ
ก็จับวัวกระทิงไปแล้วแต่หนูช่วยวัวกระทิง
เออๆ ตามใจเธอเถอะ อื้อฮือ
แม่จงกินแม่กินอย่างได้สิ
เออกินเถอะกินเถอะ แทะรอบอันแล้วน่ะอ้าว อื้อฮือน่ากินจังเลย
ลงมันแดะ
เหรอ <chuckles> กินให้หมดปากก่อนค่อยแทะใหม่ กินให้หมดปากก่อนค่อยแทะค่ะ อื้อฮือ ค่อยๆแทะลูกเต็มปาก เคี้ยวก่อนเคี้ยวให้มันหมดปากก่อนแล้วเราค่อยแทะใหม่ มันเต็มปากเกิน
อืม
อื้อฮือ อื้อฮือโอ้โฮ
อืม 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 เอฟโอเค
อ้าวแล้วไง <laughs> เคี้ยวเคี้ยวลูก
ทีวีมันทำเองนะเว้ย